สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Baitoey Kanjana 2324 The Real Vibes นะคะ เป็นรายการพอดแคสต์นะคะ ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของความรักกันค่ะ รายการนี้นะคะจะพาเราทุกคนกลับมารักตัวเองให้เก่งขึ้นอีกนิดค่ะ และเข้าใจความรักให้มากขึ้นอีกหน่อย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะไม่เอาหัวใจของเราไปโยนให้คนที่เขาไม่ได้อยากรับมันอีกต่อไปนะคะ วันนี้เนี่ยเป็น EP 1 จั่วหัวมาแรงเลยนะคะว่ารักแท้ไม่มีวันมา ถ้าเรายังไม่หยุดเลือกคนที่ไม่รักเรา ฟังดูมันอาจจะง่ายเนอะ แต่ทำยากจังเลยนะคะ เรารู้ว่าเขาไม่รัก แต่เราก็ยังอยู่ทุกนาทีอะ ต้องบอกว่า คือจะให้พูดตรงๆไหมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัวว่าเขาไม่รักเรา แต่กลัวว่าเราจะไม่ได้รักเขา เรารู้ว่าเขาตอบแชทบ้าง ไม่ตอบบ้าง เรารู้ว่าเขาไม่ว่างตอนเราต้องการ แต่โผล่มาตอนเขาเหงา แล้วเราก็รู้แหละว่าเขาไม่ได้รักเราจริงๆ แต่เรายังอยู่ เรายังอยู่ตรงนั้นเสมอ เพราะเรากลัวเสียเขาไปมากกว่ากลัวที่จะเสียตัวเอง และนั่นแหละนะคะ คือจุดเริ่มต้นของ Self Worth โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูเหตุผลทางจิตวิทยากันว่าทำไมเราถึงดึงดูดคนที่ไม่รักเรา ข้อมูลนี้นะคะ เป็นข้อมูลจาก Psychology Today พูดไว้ชัดเลยนะคะว่า หลายคนเนี่ยมี trauma bond หรือความผูกพันแบบเจ็บแล้วไม่ไป เราชินกับการที่จะต้องวิ่งไล่คน เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเขารักกลับมา เราจะรู้สึกมีค่า แต่เชื่อไหมคะว่าความรักที่เราต้องขอ ความชัดเจนที่เราต้องทวง มันไม่เคยเติม self-worth ให้ใครได้จริงๆเลย มีงานวิจัยอีกอันนะจากมหาลัยโคลัมเบียนะคะ พูดว่าคนที่เติบโตมากับการที่จะต้องดิ้นรนเพื่อได้รับความรักในวัยเด็ก มักจะดึงดูดคนที่ให้รักอย่างมีเงื่อนไขในตอนโต แปลว่าถ้าเราไม่รู้ทันใจตัวเอง เราจะดึงดูดความสัมพันธ์แบบที่ทำร้ายเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ รักแท้ไม่เข้าเพราะเรายังปิดประตูไว้ให้ผิดอยู่ ทุกครั้งที่เรารู้ว่าเขาไม่รักแต่เรายังยอม เรากำลังบอกจักรวาลว่านี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเราสมควรได้รับ แล้วจักรวาลมันไม่เคยย้อนถามนะคะ ว่าแบบเฮ้ยแน่ใจเหรอว่าอยากได้แบบนี้ มันแค่ส่งมาอีกค่ะ คนที่ไม่ชัด คนที่หายไป คนที่พูดเพราะแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลย คือคนที่พูดเพราะๆพูดกับเราแบบเหมือนจะดูดีแหละ แต่ไม่ลงมือทำอะไรเลย ไม่ action อะไรเลย แต่ถ้าวันหนึ่งเราหยุด เลิกตอบ เลิกวิ่งตาม เลิกยกพื้นที่ให้คนที่ไม่รักเรา นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ พลังที่บอกว่า ฉันสมควรได้รับรักแท้ที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องขอ ก่อนจะปิดวันนี้ไปนะคะ ขอฝากไว้เลยนะคะว่า รักแท้จะไม่เข้ามา ถ้าเรายังไม่กล้าเอาคนผิดออกไปจากชีวิตของเรา แล้วคุณล่ะคะ เคยอยู่กับใครที่ไม่ได้รักคุณนานแค่ไหน พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้นะ นานแค่ไหน 1 ปี 2 ปี 3 ปี หรือกี่ปี เคยยื้อใครบางคนไว้หรือเปล่า ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่เคยเติมใจอยู่จริงๆอ่ะ เคยไหม ถ้าอยากเล่า ใบเตยจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ มันไม่ใช่การดราม่านะ แต่มันคือการเยียวยา มันคือการฮีลลิ่ง และเราจะไปหารักแท้พร้อมๆกัน และนี่ก็คือรายการของ BaitoeyKanjana 2324 The Real Vibes นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะพลังงานแท้ๆที่เราจะมาค้นลึกถึงจิตใจของเรา พอดแคสต์ที่อาจจะไม่ทำให้คุณลืมเขา แต่จะทำให้คุณรักตัวเองมากพอที่จะไม่กลับไปหาเขาอีก แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ รักไม่ต้องรีบ แต่ถ้ารีบรักตัวเองค่ะ รีบเลยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เจอกัน EP ที่ 2 นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ